นะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพระคะวโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังพระวาภพาลานสียัง วิหารติอิสิปะตะเนมิขทาเยตัดละโโหพควาปัญจวัคคียเยพิกขูอามันเตสิเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพักวาพาลานสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิขทาเยตัดละโโหพควาปัญจวัคคียเยพิกขูอามันเตสิ